มาถึงช่วงของสีสันข่าวแซ่บนะครับก่อนจะไปติดตามสีสันข่าวแซ่บวันนี้ต้องถามคุณ
ครับ
CanAtirut หน่อยปกติชอบออกกำลังกายอะไรยังไง
ครับ โอ้ชอบครับปกติก็ออกกำลังกายก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็ออกแต่ว่าถ้าเกิดไม่ว่างก็บางทีก็ไม่ได้ออกเหมือนกัน
ครับ อืม ก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับ <laughs> ถูกต้องใช่ไหมครับอ่า
ฮะถูกต้องครับแคนพูดถูกแล้วครับถ้าว่างก็ออกไม่ว่างก็ไม่ออก
อ๋อแล้วถามผมเรื่องออกกำลังกายทำไมครับ
ครับ ก็อยากรู้ว่าปกติออกกำลังกายยังไงที่ไหนยังไง
อ๋อ ครับครับ
เออเพราะว่าวันนี้นะครับจะพาไปดูเรื่องของการออกกำลังกายของ เออพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยปกติเขาทำงานทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นยันค่ำอยู่ที่ตลาดเนี่ยเขาออกกำลังกายยังไง
อืม เขาจะออกตรงไหนอ่ะ
เออ
<laughs>
เนี่ยสีสันข่าวแซ่บมีให้ดูนะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาออกกำลังกายที่ตลาดสด
ครับผม
ปากคลองตลาดนี่เขาออกกำลังกายกันทุกวันนะฮะ
ใช่เขาบอกว่าเขาออกกำลังกายกันที่ทำงานเลยนะครับแต่ว่าสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าออกกำลังกายกันยังไงที่ทำงาน
เออ นั่นแหละสิครับ
ต้องไปติดตามกันนะครับในสีสันข่าวแซ่บครับ
ใครที่ชอบอ้างว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย หรือสถานที่ไม่อำนวย ให้ช่วยมาดูพ่อค้าแม่ค้าที่ปากคลองตลาดกลุ่มนี้นะคะ เพราะถึงแม้สถานที่จะเป็นอย่างไร ชุดกีฬาจะสวยหรือไม่สวย รองเท้ากีฬาจะเป็นผ้าใบหรือรองเท้าบูทก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญหากเราอยากออกกำลังกายค่ะดูสิคะ บางคนก็เสื้อยืด กางเกงย้วยๆ บางคนชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกัน ประหยัดสุดคุ้ม ไม่เหมือนวัยรุ่นสมัยนี้หรอกค่ะ แฟชั่นการออกกำลังกายมาเป็นอันดับหนึ่ง ดูอย่างคุณลุงคนนี้ค่ะ น่ารักมากทีเดียว ถึงแม้จะเป็นผู้ชายคนเดียวก็ไม่หวั่น สนุกสนานเฮฮา โยกย้ายส่ายสะโพกกับชาวแก๊งในตลาดอย่างไม่สนใจใคร ที่นี่ออกกำลังกายกันทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้า โอ้โห เต้นกันทุกวันแบบนี้ต้องน้ำหนักลงกันอุตลุดแน่นอนยายตัวแสบก็เลยไม่รอช้า ที่จะถามไถ่ซะหน่อยว่าน้ำหนักลงกันกี่กิโลกรัมค่ะ เต้นมาหนึ่งเดือนน้ำหนักลงสองกิโลไม่ธรรมดาค่ะ หันไปถามด้านคุณลุงข้างๆดูบ้างว่าผลเป็นอย่างไรค่ะ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะลุง นั่นไงล่ะ สารภาพมาแล้ว สุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆของชีวิตนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วย ยายตัวแสบรายงานค่ะ
เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้าทุกวันนะฮะพี่ป้านาอาที่ตลาดสดปากคลองตลาดก็ออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อของไม่ต้องไป
ครับ ครับ เอาทำไมล่ะครับ
เจ็ดก็เจ็ดโมงถึงแปดโมงเขาออกกำลังกายกัน
เอาไม่ใช่เขาก็คือเต้นไปด้วยถ้าเกิดมีคนมาซื้อก็ไปขายของไง
อ่า อ๋อก็ยังขายอยู่แต่ถ้าไปแล้วไม่เจอเขาออกกำลังกายกันเราก็เราก็หยิบของไปเลย
อ่าขายอยู่ครับ เอาขโมยเหรอ
แล้วเดี๋ยวกลับมาจ่ายพอหลังแปดโมงแล้วเราก็ก็กลับมาจ่ายตังค์
อ๋อโอเคครับ ผมว่าคุณภาคภูมิไม่จ่ายแน่เลยฮะ ถือว่าเป็นการบูรณาการในการออกกำลังกายที่ใช้ได้เลยนะครับตลาดสดที่อื่นเห็นก็เอาไปลองทำดูได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้หมดเวลาของข่าวเที่ยงวันแล้วนะครับเราจะลากันไปด้วยภาพมุมสูงจากเมืองบัฟฟาโลที่รัฐนิวยอร์กนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถูกพายุหิมะถล่มอย่างหนักเลยบางจุดเนี่ยนะคะหิมะถูกสูงถึงสองเมตรด้วยกัน
ครับ ครับวันนี้หมดเวลาของข่าวเที่ยงวันนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทางช่อง ONEHD และ จี เอ็ม เอ็ม Channel ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ